สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์สัปดาห์ที่ผ่านมานะลูกเด็กๆได้ทำอะไรเอ่ยได้ทำการสำรวจนะคะสำรวจอะไรเด็กๆจำได้ไหมลูกสำรวจสิ่งมีชีวิตบริเวณไหนคะบริเวณรอบๆบ้านของเด็กๆใช่ไหมลูกโดยครูออยนะคะให้เด็กๆสำรวจทั้งหมดสามชนิดเด็กๆอาจจะสำรวจสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชหรือเป็นสัตว์ก็ได้เนาะบริเวณรอบบ้านของเด็กๆนะคะจากนั้นพอเราเขียนชื่อสิ่งมีชีวิตนั้นๆลงไปแล้วเราจะต้องทำการสำรวจว่าสิ่งมีชีวิตที่เด็กๆสำรวจนั้นเขามีลักษณะสำคัญอะไรบ้างซึ่งหลังจากที่เราทำแล้วเราจะพบว่าในส่วนของตารางนะคะเราจะติ๊กถูกหมดทุกช่องเลยเพราะว่าส่วนนั้นคือลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนกันก่อนว่าลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างหนึ่งนะคะสิ่งมีชีวิตต้องการอาหารแล้วก็ต้องการน้ำ สองสิ่งมีชีวิตต้องหายใจ ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือเป็นสัตว์ต่างต้องหายใจลูกแม้กระทั่งตัวของเราเองยังต้องหายใจเลยนะคะและสาม สิ่งมีชีวิตต้องมีการขับถ่าย นอกจากนี้ข้อสี่สิ่งมีชีวิตต้องการสืบพันธุ์สืบพันธุ์เพื่อให้มีลูกมีหลานไปเรื่อยๆไม่ให้เราสูญพันธุ์นะคะและนอกจากนี้สิ่งมีชีวิตนะลูกจะสามารถเคลื่อนที่แล้วก็เคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเองนะคะยกตัวอย่างเช่นสัตว์วิ่งสุนัขวิ่งแมววิ่งหรือเรากำลังเดินแม้กระทั่งต้นไม้ต้นพืชก็คือไหวเอนตามแรงสั่นหรือว่าแรงลมนะคะนี่คือลักษณะของการเคลื่อนที่แล้วก็เคลื่อนไหว นอกจากนี้สิ่งมีชีวิตยังไงอีกลูกตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะเราได้ความรู้ในเรื่องของสิ่งมีชีวิตไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้วิทยาศาสตร์ครูออยก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำอีกเช่นกันแต่จะเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือสิ่งไม่มีชีวิตนะลูกนะไม่มีชีวิตนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าใบงานวิทยาศาสตร์วันนี้จะเป็นแบบไหนเด็กๆพร้อมหรือยังลูกถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะมากันเลยลูก สำหรับใบงานเนาะจะเหมือนกับตัวอย่างที่ครูออยกำลังเปิดอยู่ตอนนี้เลยลูก ซึ่งนะคะจะมีรูปภาพมาให้เด็กๆทั้งหมด เก้า รูปภาพ โดยให้เด็กๆนะลูกนำหมายเลขของแต่ละรูปนะคะ มาเติมในลูกโป่ง ซึ่งเติมในส่วนของภาพ โดยเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับ เก้า รูปภาพนี้ หรือ เก้า สิ่งของ เก้า สิ่งมีชีวิตตรงนี้ว่า ภาพไหนบ้างเป็นสิ่งมีชีวิต และภาพไหนบ้างเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เราจะมาไล่ดูตั้งแต่หมายเลขหนึ่งไปจนถึงหมายเลขเก้ากันเลยเนาะ เด็กๆพร้อมไหมคะ มาช่วยกันตอบคำถามตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วค่อยไปดูในส่วนของข้อที่หนึ่งด้านล่างนะคะ นาฬิกา ใครว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตยกมือลูก อ่ะ ถูกแล้วค่ะ นาฬิกาไม่มีชีวิต นกล่ะคะมีชีวิตไหม มีชีวิตเพราะว่านกต้องการอาหารแล้วก็น้ำ นกหายใจและนกอะไรลูก ไหวเคลื่อนที่ได้ใช่ไหมคะ นอกจากนี้นกยังต้องการสืบพันธุ์เพื่อเพิ่มลูกเพิ่มหลาน นกขับถ่ายและนกตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ ลิงล่ะลูก ลิงก็มีชีวิตเหมือนกัน ปิ่นโตล่ะคะ ไม่มีชีวิต ถุงเท้าสิ่งไม่มีชีวิต ช้างมีชีวิต ดินสอไม่มีชีวิต เข็มขัดไม่มีชีวิต และวิทยุไม่มีชีวิต เพราะฉะนั้นคำถามหลังจากที่เราดูรูปภาพและช่วยกันตอบคำถามนะคะ เราจะนำหมายเลขไหนลูกมาเติมเข้าไปในลูกโป่ง ซึ่งจะต้องเป็นหมายเลขของสิ่งไม่มีชีวิต เด็กๆนำมาเติมได้เลยนะคะสำหรับสิ่งไม่มีชีวิตเนาะ จากนั้นข้อที่สองจะอยู่ในอีกแผ่นหนึ่งนะคะ โดยข้อที่สองมีคำถามมาว่า เพราะเหตุใดนักเรียนจึงคิดว่าสิ่งนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวนะลูก เพราะเหตุใดนักเรียนจึงคิดว่าสิ่งนั้นก็คือสิ่งที่เราตอบจากข้อที่หนึ่งด้านบน เป็นสิ่งไม่มีชีวิต เด็กๆมาติ๊กถูกในลูกโป่งอีกสี่ สี่รูป โดยคำตอบเด็กๆสามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบ ซึ่งสิ่งไม่มีชีวิตลักษณะสำคัญจะตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลย เช่น สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำ สิ่งไม่มีชีวิตจะไม่ต้องการลูก สิ่งมีชีวิตหายใจได้ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการหายใจ เพราะฉะนั้นลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตจะตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ข้อสองเด็กๆต้องมาดูเองว่าสิ่งไม่มีชีวิตนั้น ลักษณะสำคัญคืออะไร ติ๊กถูกหรือตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อ จากนั้นข้อที่สามนะคะ ให้นักเรียนเขียนหมายเลขของสิ่งมีชีวิต มาเติมในเต่าข้อสามลูกว่าหมายเลขอะไรบ้างนะคะ สามหมายเลขที่เป็นสิ่งมีชีวิต และข้อที่สี่เป็นการถามเด็กๆว่า เพราะเหตุใดเด็กๆจึงคิดว่าสามหมายเลขที่เราเอามาเติมในเต่าเป็นสิ่งมีชีวิต สามารถเลือกตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะ และนอกจากนี้หลังจากที่เราดูรูปภาพเนาะ ข้อห้า ภาพหมายเลขใด เราสามารถนำมาใช้ในการใส่อาหาร และข้อหก ภาพใดที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิต แล้วเราใช้ฟังเสียง และข้อสุดท้ายเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่เราใช้เขียนได้ เพราะฉะนั้นการตอบคำถามไม่ว่าจะเป็นใบงานที่หนึ่ง แล้วก็ในส่วนของใบงานที่สอง จะเชื่อมโยงในรูปภาพเก้ารูปภาพนี้นะคะ จะมีทั้งการตอบสิ่งไม่มีชีวิต และการตอบสิ่งมีชีวิตด้วย จากนั้นจะเป็นการตอบว่าภาพใดใช้ใส่อาหาร ภาพใดใช้ฟังเสียง และภาพใดใช้เขียนนะคะ เพราะฉะนั้นใบงานวันนี้เน้นในเรื่องสิ่งไม่มีชีวิต แล้วก็ยังพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่เราเรียนผ่านมาแล้วด้วยใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเด็กๆไปทำมาให้เรียบร้อย มีสองใบก็จริง แต่ว่าถ้าทำจริงๆเยอะไหมลูก ไม่ได้เยอะเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่ว่าสัปดาห์หน้านั้น ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ครูออยจะมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำอะไรนะคะ สำหรับวันนี้ครูออยขอลาไปก่อนนะลูก สวัสดีค่ะ